อ่ะอ๊อฟวันนี้เอาหลักฐานอะไรมาบ้าง
วันนี้ผมก็เอาหลักฐานของที่หามาเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่างานมันเร่งด่วนมากเป็นหลักฐานการรูดบัตรเครดิตครับ
อา ค่ะ อืม อืม
ของผมแล้วก็คุณแม่นะฮะ
อืม
ที่จ่ายเงินเข้าบริษัทครับ
อืม
ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะเราเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ได้ยังไงคะจากการชักชวนของใครหรือยังไง
จริงๆแล้วคุณแม่ครับเป็นคุณแม่ที่ได้รับ
อืม
ad มาครับผมก็เป็นช่วงที่ตอนนั้นเป็นโควิดอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นช่วงว่างงานแล้วคุณแม่อ๊อฟก็เหมือนกับเป็นผู้สูงอายุคนหนึ่งอะครับที่อยากมีอาชีพทำแล้วก็ช่วยเหลือผมเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยใครๆก็รู้ใช่ไหมครับว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ศิลปินนักร้องนักแสดงไม่มีงานคุณแม่ก็เลยอยากจะฮึดขึ้นมาเป็นไฟสุดท้ายเป็นแรงสุดท้ายของคุณแม่
อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ผมเองก็รู้สึกซาบซึ้งมากในตอนนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่ทราบเลยว่าคุณแม่จะทำอะไร
อืม
จนมาทราบนี่แหละว่าโอเคคุณแม่ได้รับ ad แล้วแล้วก็เดินทางเข้าไปเรียนรู้ศึกษา
ค่ะ อืม
เพราะว่าตอนแรกๆเลยที่เข้าไปเนี่ย การตลาดเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ มาก็อีกแบบหนึ่งจากที่พาคุณแม่มา
อืม อืม
ครับ
ตอนนั้นคุณแม่ตัดสินใจคือเปิดในระดับไหนคะ
ก็ด้วยความที่อยากเป็นนักเรียนดีเด่นอยากเป็นนักธุรกิจหรือทำอาชีพที่แบบ
อืม อืม ค่ะ
โตเร็วก็ต้องลงทุนเยอะนะก็ต้องทำเร็วอะไรแบบเนี้ย
อา
ก็เลยคงถูกชักชวนจากแม่ทีมที่เดินเข้าไปอะครับว่าให้เปิดเยอะที่สุด
ค่ะ เยอะที่สุดคือตอนนั้นเท่าไร่
ใช
250,000
250,000
อืม
ใช่ครับ
ที่บอกว่าตอนแรกการตลาดอีกแบบ แล้วตอนหลังเปลี่ยนเป็นอีกแบบนี่มันแตกต่างกันยังไงอะคะ
อ๋อครับผมที่ว่าอย่างแรกเป็นอีกแบบแล้วก็ตอนหลังอีกแบบก็ในช่วงโควิดเนี่ยทุกอย่างเป็นออนไลน์หมดก็จะต้องมีแค่
อืม
Zoom นะไม่ต้องไปไหนเลยทำออนไลน์หรือว่าศึกษาเรียนรู้อยู่ที่บ้านได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอจบจากโควิดปุ๊บเนี่ยเริ่มมีการถูกชักชวนให้ออกไปประชุม
อืม
ประชุมแล้วประชุมเล่ากลับบ้านดึกดื่นคุณแม่ก็ทรุดโทรมลงไปทุกวันนะครับแล้วก็จะมีอีกก็คือมีงานใหญ่ๆที่ต้องเข้าไปนะไปดูคนสำเร็จอะไรก็ตาม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ทราบผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยไปเลย
ค่ะ อืม
ครับ
สิน
รวมๆแล้วยอดโอนทั้งของคุณ เองแล้วก็คุณแม่เองเนี่ยเท่าไหร่อะคะ
ครับ โดยประมาณการที่ผมคาดไว้เมื่อวานเนี่ยครับหลังจากที่ประมาณดูเพราะว่าได้ทั้งฟังข่าวมาทั้งเพิ่งจะศึกษาเรียนรู้ด้วยว่าอ๋อ dealer มันคือ250,000เหรอ
อืม
ถ้างั้นแม่คือแม่ทำก่อนแล้วแม่หาลูกค้าไม่ได้ผมก็เลยเห็นใจแม่ก็เลยผมก็เป็นลูกทีมให้แม่แล้วกันแต่ว่าแค่รูดโอนให้ไปแล้วก็เป็นลูกทีมให้แม่ใช่ไหมครับก็คงคิดว่าเป็น2คน500,000
ก็เลยให้เราไปพา อืม ค่ะ อืม
แต่พอเมื่อคืนเนี้ยผมมาลองตรวจดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อ2ปีที่แล้วผมถ่ายละคร
ค่ะ อืม
เวลาแม่จะจ่ายเงินเข้าบริษัทผมเป็นคนจ่ายทั้งหมด
อืม
ผมก็อยู่แต่กองละครก็จะรูดระยะไกลอะครับ
อือฮึ
อามีอะไรก็จะโอนให้โอนให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดของคุณแม่นะครับ700,000กว่าบาท
อืม
แล้วของผม307,000หรืออะไรสักอย่าง
อืม
ครับก็มาตกใจเหมือนกันว่านี่คือการทยอยจ่ายทยอยโอนไปเรื่อยๆครับ
แล้วจริง แล้วจริงๆสินค้ามันขายได้บ้างไหม
ต้องบอกว่าขายไม่ได้
อืม
แต่ถามว่าสินค้าดีไหมดีและผมติดใจมาก
อืม ค่ะ
ผมกับแม่นั่งดื่มกาแฟกันทุกวันนะครับอันนั้นคือข้อดีแต่ที่ข้อไม่ดีหรือว่าที่มันเป็นปัญหากับสังคมอยู่ตอนนี้ก็คือว่า
ค่ะ อืม อืม
มันเป็นการตลาดที่ hardcore มาก
อืม
มากจนเกินไป
อืม
นะครับ
ในความรู้สึกเราก็คือไม่ได้เน้นขายสินค้าเน้นชักชวนคนเรามีความรู้สึกนี้ไหม
ผมเพิ่งมาทราบแล้วก็มาเพิ่งศึกษาเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็มันก็จริงแหละอย่างที่ทุกคนได้ทราบนะครับว่าไม่เน้นขายอะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เน้นสอนให้คนไปชักชวนคนอีกทีในปริมาณที่ต้องซื้อสินค้าเยอะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยการตลาดเขาดีดีมากดีจนเกินไปอะเลยทำให้ทุกบ้านมีหมดเลยแล้วใครจะซื้อ
ค่ะ อืม อืม
ลูกค้าที่ไหนจะมาซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
แถมการขายปลีกก็มีราคาที่สูงกว่า
อืม
ในการซื้อแบบdealer ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเลยทำให้ ทุกคนทุกบ้านจะต้องมีที่นี่แล้วก็เอาของไปกองรวมที่บ้าน
อืม
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกินเองแจกเอง
อืม ค่ะ
นะครับหมดอายุแล้วก็ต้องกินเองเหมือนผมกับคุณแม่ผม
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้รู้รายละเอียดมาก่อนว่ารายละเอียดก็เป็นแบบนี้ไหมฮะ
อ๋อผมไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
ใช่ผมเพิ่งมารู้เมื่อตอนเป็นข่าวนี่แหละครับก็เลยคิดอยากจะแบบเออมันเป็นยังไงการตลาดของเขามันทำไมเหรอทำไมเขาถึงมีปัญหากันขนาดนี้
ค่ะ แล้วออฟมีขาของออฟไหมมีสาขามีลูกทีมเออ
มีไปชวนคนอื่นมาสมัครด้วยไหมคะ
อ๋ออันนี้ยืนยันได้เลยครับว่าผมบริสุทธิ์ใจมากๆเป็นศูนย์ครับ
ค่ะ อืม อืม
นะครับผมไม่ทำ
อืม
ตอนนั้นน่ะตอนที่คุณแม่เนี่ยไปศึกษาเรียนรู้มาแล้วต้องการมีทีมอะไรอย่างที่แม่ขายแนะนำมาใช่ไหมผมเองก็รู้สึกอยู่แล้วว่าผมไม่ทำแน่ๆเพราะว่าเรายังไม่เคยศึกษาเรื่องนี้เลยอะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ถ้าผมจะทำผมต้องมั่นใจก่อนต้องมีข้อมูลเยอะกว่านี้
อืม อืม
นะครับแต่คุณแม่เนี่ยเขาไปๆมาๆอยู่แล้วแล้วเขาก็พยายามคะยั้นคะยออ๊อฟทำสิลูกอ๊อฟทำด้วยสิอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่ทำไม่ทำ
ค่ะ
ดื้อมาจนเนี่ยจนมาถึงวันที่คุณแม่เลิกทำ
อืม อืม
เพราะคุณแม่รู้ตัวแล้วว่าขายของไม่ได้
อยู่ในวังวนนี้นานเท่าไร
2ปี วังวนของคุณแม่คือ1ปีครับ
เออ อืม
แต่
ที่บอกว่าศูนย์ศูนย์เลยเนี่ยของเราเนี่ยคือไม่ได้ชวนใครเลย
ผมไม่ได้ชวนใครผมไม่ได้ทำครับ
แล้วคุณแม่คะมีชักชวนใครนอกเหนือจากเราไหม
มีญาติพี่น้องครับ
กี่
อืม
การชักชวนนะครับก็จะมี
คนคะ
ทางฝั่งสัตหีบระยองเป็นพี่สาวของคุณแม่เองแล้วก็หลานของคุณแม่
อืม
นะครับแล้วด้วยความที่ทุกคนคิดเหมือนผมอะเห็นอกเห็นใจครับอามาเป็นลูกทีมให้มาเป็นลูกทีมให้ช่วยกันซื้อกินแล้วก็เก็บ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นอยู่แบบนี้ครับ
ประมาณกี่คนนะคะญาติญาติที่มาเป็นลูกขายคุณแม่
ก็มีทั้งทางฝั่งพัทยาแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับที่ช่วยๆกัน กี่คนผมยังไม่ได้เข้าไปดูน่าจะประมาณ8-10คนไม่เกินครับ
อืม
จะพามาแจ้งความด้วยไหมคะ
น่าจะไม่สะดวกมาครับมันไกล
8 ถึง
อืม
10 คนในมูลค่าคนละเท่าไหร่ฮะ
ก็ตกคนละ250,000นี่แหละครับ
250,000 เลยก็
อืม
อะฮะ
เป็นล้านเนี่ยครับ
จะไม่เกี่ยวกับข้อมูลที่ผมเตรียมมานี้เพราะว่าข้อมูลที่เอามาวันนี้เนี่ยเฉพาะของผมและของแม่
อืม
ถ้าดูรวมหมดทั้งเครือข่ายในของเราด้วยแบบว่าคล้ายๆกับว่าเป็นญาติไปเนี่ยประมาณเป็นล้านใช่ไหมฮะที่โดนเนี่ย
ถึงครับ
อื ม
ที่พี่อ๊อฟบอกว่ามีการจ่ายมากกว่า500,000ค่ะ มันคือค่าอะไรคะที่มีการจ่ายเพิ่มไป
เท่าที่ถามคุณแม่มาเนี่ยครับก็คือมันเป็นค่าสินค้าล้วนๆนะครับแต่ว่า
อืม
มันเป็นโพรโมชันใหม่ๆที่เข้ามาเรื่อยๆอะครับ
อืม
อะฮะเพราะว่าสินค้าเขาจะผลิตมาใหม่ปุ๊บเขาจะโพรโมตแล้วแน่นอนว่าธุรกิจแบบเนี้ยครับพอผลิตมาปุ๊บ คนที่
ยอดจอง
ต้องการเป็นทำอาชีพเนี้ยเป็นหลักอะก็จะก็ต้องทดลองอะแล้วทดลองทีก็ต้องอะกี่ลังก็ว่าไป
อืม ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นแม่ลง dealer 2รอบ
อืม
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เรามีเคยเห็นว่าคนขายได้จริงไหม ก่อนจะ
ผมไม่ทราบเลย
อืม
ใช่ครับผมไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับวงการแบบนี้นะครับ
อืม
มันมีข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าคุณอ๊อฟก็เป็นลักษณะของแม่ขายด้วย
อ๋อ อันนั้นน่ะผมเพิ่งตกใจเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าดูข่าวใช่ไหมครับดูผ่านๆแต่มีเพื่อนส่งมาเล่นๆน่ะครับส่งว่าแบบอ้าวสวัสดีบอสอ๊อฟ
อืม อืม อืม
สวัสดีบอสจอยเป็นยังไงล่ะเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ผมก็ตอบขำๆไปว่าเออเราเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
แล้วเขาบอกเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับคือเพื่อนคิดว่าผมเป็นแม่ข่าย
ค่ะ อืม
จนผมไปซูมรูปที่เพื่อนส่งมาให้ดูอะ มีบอสอ๊อฟแล้วก็บวกบอสจอยด้วยตามข่าว
อืม
ผมงงมากผมตกใจมากเลย เพราะว่าผมชื่ออ๊อฟแล้วแม่ผมก็ชื่อจอย
อ๋อ
พอดีมากเลยไง
ค่ะ
แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้มีลูกขายไม่มีใครมาสมัครกับเราถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วคนที่อยู่หัวจากเราอะที่คุณแม่ไปสมัครต่อเป็นบอสคนไหนไหมคะ
ก็
ไม่ได้เป็นบอส
ไม่เพราะว่าแม่มาจาก
อืม
ad ครับ
อืม
อือฮึ
มาจากไหนเลย
ใช่
คุณอ๊อฟเคยเห็นโปสเตอร์นี้ไหมคะ
เห็นครับเห็นครับเนี่ยเพิ่งเห็นตอนเป็นข่าวนี่แหละครับ
อืม
แล้วรูปนี้เนี่ยต้องบอกว่ารูปเนี้ยผมตอนนั้นไปถ่ายรายการมาแล้วผมก็ถ่ายนะครับแล้วก็ลงสื่อลง social อะไรเยอะแล้วก็ว่อนเน็ตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของทางแม่ข่ายที่เอาไปทำแล้วก็โพรโมตเพื่อเป็นความที่จะได้เชิญชวนชักชวนคนนะครับ
ส
แสดงว่ารูปนี้โดนเอาไป โดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตเหรอคะ
ใช่ผมไม่ได้รับเอ๊ยผมไม่ได้อนุญาตใช่ครับ
อืม
รู้คนที่ทำไหมคะ
เราไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าเขาเอาไปใช้
ผมยังไม่รู้เลยว่าคำว่า Founder มันคืออะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้ นะครับรู้แค่ว่าอ๋อมีสินค้าเป็น
อืม
dealer นะ แล้วพอเมื่อวานนี้มีข่าวมานะมีคนถามเยอะเลยว่าเป็นผู้ก่อตั้งที่นี่เหรอโอ้ถ้าผมเป็นผู้ก่อตั้งที่เนี่ยผมรวยเป็นพันล้านแล้วครับ
อืม
รูปนี้ถ่ายโฆษณาให้กับอะไรอะคะ
มี
เนี่ยเหรอครับอ๋อผมไปถ่ายรายการ
อ๋อถ่ายรายการ
ใช่ไปถ่ายเกมโชว์มาแล้วผมก็ถ่ายตัวเองครับ
แล้วเขาเอารูปเราไปหรือไง
ใช่ครับคือรูปเนี้ย งานวงงานวัดเอาไปใช้เยอะไปหมดครับแต่อันนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นงานบุญ
อืม
แล้วถ้าอย่างนี้เราจะฟ้องไหม
จริงๆอะที่ผมมาวันเนี้ยครับผมแค่ต้องการมาแสดงตัวตนยืนยันความบริสุทธิ์ครับว่าผมไม่ใช่แม่ข่าย ไม่ใช่เป็นอย่างที่แบบว่าอยู่ระดับบนนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนที่ไปคอมเมนต์ในเพจหรือคนที่เห็นข่าวแล้วก็ต่อว่าเราสองคนนะครับว่า
อืม
เป็นแม่ข่ายเหรอแล้วก็อย่างงั้นอย่างงี้
อืม
ผมไม่ดีแม่ไม่ดีผมต้องการแค่นี้ให้ทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
เพราะถ้าเขารูปมาลงเราไม่เสียหายเราไม่ฟ้องเหรออย่างเงี้ย
จริงๆก็ต้องปรึกษากันอีกทีหนึ่งอะครับว่า ปัญหามันจะตามมาอีกไหม
อืม
ถ้ามีอีกก็คงต้องฟ้องร้องกันครับ
มีได้คุยกับศิลปินดาราท่านอื่นไหมเพื่อนในวงการที่โดนที่เป็นลักษณะเดียวกันกับออฟอะ
ไม่เลยครับผมไม่ได้ปรึกษาใครครับ
อืม อืม
คิดว่าใครเป็นคนเอารูปเราไปใช้แอบอ้างอะคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เพราะว่าแม่ทีมเราจริงๆแล้วก็คือคุณแม่จอยเอง
ใช่คืออันนี้คือแม่ทีมของผมผมรู้อยู่แค่นี้เอง
อ่าใช่
นะครับแต่ว่าคุณแม่อะเขาทำอะไรไม่เป็นอยู่แล้วครับ
อืม
ขนาดจะโอนเงินจะรูดบัตรอะไรเข้าบริษัทก็ยังอยู่กันคนละที่เลยครับ อืม